สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการใส่ลูกบิดห้องน้ำครับสำหรับ ช่างทั่วไปหรือว่าสำหรับ เจ้าของบ้านที่อยากจะเปลี่ยนลูกบิดตัวเองครับลูกบิดพัง หรือว่าซื้อประตูมาใหม่จะดูว่าช่างเขาเปลี่ยนถูกไหมอะไรครับมาดูเลยครับมาดูขั้นตอนแรกครับซื้อลูกบิดมาก่อน ลูกบิดห้องน้ำนะครับอันนี้ผมแกะมาแล้ว ลูกบิดห้องน้ำจะไม่มีกุญแจนะครับ เพื่อ เวลาคนล้มในห้องน้ำเนี่ยเราจะเข้าไปได้ใช้แค่เหรียญบาทก็ใส่ได้นะครับลูกบิดห้องน้ำต่างจากลูกบิดธรรมดา เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ แกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัวลูกบิดนะครับ ตัวสปริงล็อกตัวฐานรองแล้วก็พวกน็อตต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมา เวลาเจาะลูกบิดนะครับ ง่ายๆครับจะมีคู่มืออยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็เอาไปทาบกับของจริงเลย ตรงนี้ก็คือเหลี่ยมเสา นะครับ เหลี่ยมเสาจุดศูนย์กลางสันประตู อันนี้ระยะเจาะวงกลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแกะลูกบิดก่อนนะครับ ลูกบิดเมื่อได้มาแล้วนะครับด้านนอกกับด้านในเป็นอย่างนี้ด้านในเป็นกดล็อก นะครับในที่นี้เราก็จะแกะให้ดูนะมันจะมี แต่ละยี่ห้อจะมีสลักมาให้นะครับกดตรงนี้นะครับมันจะมีรูตรงนี้ครับมีรูอยู่ กดลงไป กดแล้วก็ดึงออก นี่นะครับก็จะออกได้ ต้องถอดทุกตัวนะครับถ้าใส่ลูกบิดจะต้องถอดตรงนี้ แล้วแต่ยี่ห้อบางยี่ห้อเป็นสลักล็อกนิดเดียวนะครับนี่ครับนี่คือแกนลูกบิดที่เราจะใส่ แล้วก็เราก็ไปเจาะรูพอเราใส่แล้วเนี่ยหลักการก็คือ เขี้ยวตัวนี้ครับกับตัวนี้จะมาล็อกกัน อย่างนี้นะครับเขี้ยวจะล็อกกันอย่างนี้ นี่คือหลักการของลูกบิดมีแค่นี้ นะครับนี่ครับ นะครับล็อกแล้วพอปลดล็อกปุ๊บเห็นไหม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเจาะนะครับ ต่อไปก็เป็นการเจาะนะครับระยะเจาะ อย่างในรูปนะครับบางท่านอาจจะเอากระดาษทาบเอาก็ได้นะครับเป็นอย่างนี้ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ มุมก็คือเส้น นี้คือมุมประตูนะครับอันนี้คือระยะเจาะประมาณ6เซนนะครับในที่นี้ผมขีดไว้ละผมเจาะมาหลายสิบบานก็คือระยะเจาะประตูอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ บางยี่ห้อก็จะอยู่ที่7เซนแต่ของเราอยู่ที่6นะครับตรงนี้แล้วส่วนตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางบานนะครับ ที่เจาะแบบนี้เพราะว่า ตัวนี้ ตัวลูกนี้อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็มาดูการเจาะ ที่นี้ผมใช้ ดอกเจาะแบบนี้นะครับ เพราะว่าดอกโฮซอมัน ทั่วไปก็ใช้ได้นะครับสำหรับช่างทั่วไปดอกโฮซอเจาะลูกบิดทั่วไปก็ได้แต่พอดีว่าผม มีดอกชนิดนี้ ก็เลยสาธิตเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับส่วนการเจาะวงกลมก็ไปซื้อตามร้านก็ได้ครับ ดอกเจาะลูกบิดทั่วไปนะครับโอเคครับการเจาะเหมือนกันครับ วัดเหมือนกัน6เซนเหมือนกัน มาดูการเจาะ ดอก hole saw ก็จะวงกลมนะครับเจาะแบบเดียวกันเลยนะครับ มีคนยันประตูด้วยคนหนึ่งนะครับ เล็งให้ตรงกลางนะครับ ครับในที่นี้เราจะไม่เจาะทะลุนะครับเราจะเจาะแค่ พอให้เป็นรูไปอีกฝั่งนะครับเพื่อป้องกันไม้ฉีกนะครับเราจะเจาะสองด้านหากันนะครับ เราเจาะสองด้านหากันนะครับ รูจะได้ตรงกันแล้วไม้จะได้สวยเลยไม่ฉีกเพราะประตูทำสีมาแล้วนะครับ การเจาะนี่อาจจะมีการคว้านนิดนึงนะครับเพื่อให้มันกินเร็วขึ้น ครับเรียบร้อยครับก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับมาดูที่รู มาเปลี่ยนดอก นะครับก็จะได้ดอกวงกลมสำหรับใส่ตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ได้ละ ทีนี้เราก็มาเจาะตัวเดือยนะครับ เจาะตัวเดือยเราจะใช้ ดอกใบพายเบอร์22นะครับ22มิลนะครับ หรือจะเป็นดอก7/8ก็ได้นะครับ ก็ทาบตรงนี้เลย เล็งให้ตรงกลางบาน ระยะต้องได้ฉากนะครับ
ขึ้นหน่อย
แค่นี้ครับเราก็จะได้ลูกบิดรูสำหรับลูกบิดตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ทีนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาคือว่า เราต้องฝังตัวนี้เข้าไปในนี้นะครับ ฝังให้มันเข้าไปข้างในให้มันได้นะครับ ขั้นตอนการทำก็ ถ้าคน มีเครื่องมือก็ใช้ trimmer นะครับเอา trimmer ให้ดู trimmer นะครับ trimmer ใส่ดอกกัดตรงแบบนี้นะครับนี่คือดอกกัดตรงนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีก็เอาสิ่วกับค้อนมานะครับเป็นสิ่วกับค้อนนะครับทำไอ้ที่นี้เราจะใช้ทั้งสองอย่างร่วมกันนะครับ ขั้นแรกก็ใส่เข้าไปเลยครับทาบ ตรงนี้ ขีดนะ ขีดให้ได้ระดับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาตั้งดอก ตั้งระยะดอกก็ ให้มันได้นะครับความสูงก็เท่ากับ นี่เป็นฐานนะครับให้มันอยู่ประมาณตรงนี้ระยะดอกอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ประมาณ2 มิลนะครับ เสร็จแล้วก็เจาะครับ แบบ ครับเราใช้ trimmer เจาะเนี่ย trimmer ดอกวงกลมนะครับการที่จะเจาะให้มันได้เหลี่ยมเนี่ยมันยากดังนั้นต้องใช้สิ่วช่วยนะครับแต่ถ้าใช้สิ่วอย่างเดียวเลยระยะมันก็ไม่เรียบอีกครับมันก็เลยต้องใช้ทั้งสองอย่างคู่กันนะ การต่อตัวนี้ก็ต้องระวัง เอียงมานิดนึงนะครับอย่าตั้งถ้าตั้งเดี๋ยวไม้จะแตกนะ แต่งให้มันได้ก่อน นะครับแต่งทั้งสองด้านก่อนนะครับ แต่งเส้น ให้ได้เหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วเราก็มาแต่งความลึกอีกทีนึง นะครับทีนี้เราได้ช่องมาแล้วเราก็ใช้สิ่วแต่ง อันนี้แล้วแต่ฝีมือใครฝีมือมันนะครับงานแต่งสิ่ว สวยไม่สวยก็อยู่ตรงนี้ครับ ประณีตหรือไม่ประณีตก็อยู่ตรงนี้ครับบางคนก็ ไม่ซีเรียส ใส่ไปได้เลยบางคนก็อาจจะแต่งให้มัน สวยๆนิดนึงครับ ทีนี้เราก็ลองใส่ดู นะครับลองลูกดูได้ระยะเพียบ แล้วก็สอดตัวนี้เข้าไปนะครับสอดให้มันได้ คือสอดให้เขี้ยวมันเข้าอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ สอดให้เขี้ยวมันเข้าอย่างนี้ นี่ครับ ให้มันเข้าอย่างนี้นะครับ ดอกมันสบายครับ นะดีอยู่แล้วเก่งขนาดนี้
ดอมสวัสดีดอม
ครับก็จะสลักก็จะเข้ากันอย่างนี้ตรงนี้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับสลักมันต้องได้ไอ้สู้ต้องบิดกุญแจ โอเคครับ อ่ะต้อง นี่มะพร้าว
เริ่ม
ครับต่อไปก็พอเราใส่ลูกบิดเสร็จสลักเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ตัวฐานแบบนี้นะครับกับตัวนี้ใส่ฐานก่อน นะครับแล้วก็ใส่น็อต เข้าไป ไม่ตก เอาแค่พอตึงนะครับอย่าเอาแน่นนะถ้าแน่นเดี๋ยว มันจะทำให้ลูกบิดปิดเปิดยากนะครับ เอาแค่พอดี ครับแล้วเราก็จัดวางให้มันได้ระยะ นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ใส่ลูกบิด นะครับ แล้วตรงนี้เราก็เอาน็อตมาใส่นะครับใส่น็อตตัวนี้ ครับแค่นี้เราก็จะได้ ประตูสำหรับ นะครับอันนี้ครับจบแล้วก็คือถ้า เปลี่ยนลูกบิดเองก็ทำแบบนี้นะครับ หลักการถอดลูกบิดเดิมนะครับเหมือนกันครับ กดสลักมันมีสลักตัวนี้ดูนะครับ กดสลักเข้านี้ปึ๊บ นะครับเหมือนกันเลยแล้วก็หมุนออกนะครับบางรุ่นก็เป็นเกลียวบางรุ่นก็เป็นเกลียวนะครับ หลักการเหมือนกันเลยครับ ต่อไป คนทั่วไปถ้าจะทำประตูก็วัดนะครับตอนนี้ วัดระยะ ตัวเมียนะครับ ขีด เอาเลยแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ได้เดี๋ยว พอเราได้ระยะแล้วปุ๊บ อันนี้จะแผ่นรับนะแผ่นรับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับอยู่อย่างนี้แต่การวัดเนี่ยเราใช้ง่ายๆนะครับเราจะใช้ ตัวบานเนี่ยครับเข้ามา ปกติมันก็ไม่ชนเราจะเว้น คือบานเวลามันปิดมันจะชนขอบใช่ไหมครับ ถ้าส่วนตัวเนี้ยเราไม่ต้องการให้มันชนเพราะว่าลูกบิดเราจะอยู่กลางๆใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะขยับ ออกมานิดนึง จากขอบประมาณสัก3 มิลนะครับ โดยไล่ระยะตรงนี้ครับ ขีดให้มาได้ระยะสูงต่ำก่อนแล้วก็ไล่เข้าไปเอาความลึก นะครับความลึกก็อยู่ประมาณกลางๆให้มันอยู่กลางๆวงกบครับวัดวงกบตรงกลาง อันนี้คือแกนกลางที่ลูกบิดจะมาอยู่นะครับ อย่างนี้ครับเสร็จแล้วก็ให้มันอยู่กลางช่อง นี่แล้วก็ ขีดรอบ นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ในที่นี้เพื่อจะฝังที่ต้องขีดรอบตัวนี้เพื่อจะฝังตรงนี้เข้าไปให้มันอยู่ในนี้นะครับเสร็จแล้ว เราก็จะฝังตรงนี้ไว้ใต้ตรงนี้นะครับอยู่อย่างนี้นะครับอยู่อย่างนี้นะครับ ครับจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเก่งออก ฝังให้มันได้แบบนี้นะครับ การฝังก็ขั้นแรกเราจะฝังแผ่นนี้ก่อนนะแผ่นใหญ่ก่อน ตัวตั้งระยะก็ใช้ตัวนี้ตั้ง ใช้ตัวมันเองเลยครับตั้ง นะครับระยะตั้งประมาณนี้ นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเรา ตั้งเผื่อไว้นิดนึงให้มันลึกกว่านิดนึงครับเพราะถ้าตั้งตื้นเนี่ยโอกาสที่กินมันจะกินน้อยครับ เสร็จแล้วก็มากัด ทีนี้พอจะติดปุ๊บตั้งไม่ได้เพราะว่า ตัวนี้ วงกบมันหนาออกมานะครับ เราตั้งทาบกับตัวนี้นะครับตอนนั้นเราก็ต้องมาวัดว่า วงกบหนาเท่าไหร่ วงกบหนา1 เซนนะครับแล้วก็ตอนนี้เราตั้งไว้ละระยะความลึกตอนนี้วงกบเราหนา1 เซนแล้วก็มาดูระยะตรงนี้นะครับ trimmer มันจะมีบอก เราก็ตั้งบวกไปอีก1 เซนนะครับในที่นี้อยู่ที่เลข3นะครับผมว่าเพิ่มอีกเซนหนึ่งก็อยู่ที่เลข2นะครับ นี่ครับเลข2นะครับก็จะได้ดอกเวลากัดไปกัดอย่างนี้นะครับแต่ว่า ผมแนะนำว่าให้ใช้สิ่ว ตอกเป็นระยะปิดหัวปิดท้ายไว้ก็ดีนะครับเพื่อป้องกันเวลาเราพลาด นะครับ ตอกระยะไว้ก่อน ก็เรียกว่าทำเป็นไกด์ไว้ก่อน เพื่อเวลาเรากัดไปแล้ว เลย มองไม่เห็นเส้นนะครับให้เอาตัวนี้เป็นหลัก ใช้สิ่วกัด ผมเป็นช่างสมัยใหม่นะครับอาจจะใช้สิ่วไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทำเฟยไม่ค่อยได้ใช้ ใช้แต่ trimmer ซะส่วนใหญ่ แต่พอดีว่างานประตูที่นี่มันทำสีไปแล้ว เอามาเก็บสีต้องมาทำก็ต้องมาเก็บสีใหม่ก็เลยต้องมา ประดิษฐ์กันหน่อย ครับเราทำเป็นไกด์ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตัด พักสัก ที่เราห่างกันได้ตอนกัดมันดัง ประมาณนี้ครับทีนี้เราใส่สิ่วแต่ง ใช้สิ่วแต่งหน่อย แล้วก็ลองทาบดู ทาบด้านหลังดู ครับเสมอนะครับ ต้องได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เจาะตัวกลางนะครับ ขั้นตอนการเจาะตัวกลางก็ ใช้ตัวนี้เป็นไกด์นะครับ ระยะ เอาตัวนี้ก่อน นี่ทาบก่อน ปุ๊บเราก็จะเห็นช่อง นะครับคือตัวที่ตัวลูกบิดจะอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัวนี้มาทาบนะครับ ว่าเราจะเจาะยังไงให้มันได้ ขั้นตอนก็ทาบอย่างนี้เลยครับ วัดอย่างนี้เลยบน ล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ระยะตรงนี้ เราก็แบ่งใจกลางก่อนแบ่งกลางปุ๊บแล้วก็แบ่งใจกลางตรงนี้นะครับนี่ เราก็จะรู้ระยะลึกนี่ประมาณนี้ ครับเข้ากัน1 มิล ไปอยู่ตรงนี้ ครับไปอย่างนี้ นะครับเนี่ย เท่าไหมครับเท่าไหมนะครับก็คือตัวนี้เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะกัดตัวนี้ให้มันลึกขึ้นไปอีกเราก็ใช้ตัวนี้ มาเป็นไกด์ในการทาบ ตอนนี้อยู่ที่2 เซนนะครับตัวนี้ลึกเข้าไปอีกก็จะเหลือ1 เพิ่มมาอีก 1.3 นะครับเราก็ตั้งดอกไว้ลึก 1.3 นะครับ แต่การที่เราตั้งดอกกินทีละ 1.3 เนี่ย โอกาสที่ดอกสวัสดิ์มีสูงมากนะน่าจะกินทีละ5 มิลนะครับ ก็คือจะตั้งไปที่ 2.5 นะครับกินเข้าไปทีละ5กินเข้าไปทีละครึ่งนะครับกินในช่องสี่เหลี่ยมนี้ เหมือนเดิมครับผมจะใช้กิ่ว เปิดไปก่อนครับเปิดหน้าไปก่อนมาเขาทำพลาสติกตัวนี้มาเพื่อว่า กรณีที่ช่างเจาะแล้ว ลึกๆแล้วมันไม่สวยนี่แหละครับ ก็เลยใส่พลาสติกตัวนี้มาให้ นะครับ พลาสติกตัวนี้ก็คือหน้าที่ของมันคือมาบัง ผลงานของเรานี่แหละนะ ดังนั้น ถ้าช่างจะเจาะไม่สวยก็อย่าไปซีเรียส ยังไงพลาสติกมันก็บังพอดีก็ออกแบบมาให้บังพอดี นะครับก็ทำเป็นไกด์ก่อน แล้วมันมีไกด์ให้ผมท้ายแล้วแล้วก็ไม่กินเกินนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ กลับนะครับ เวลาเข้าก็จะเจอ นี่ครับ เจาะล้มกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ายังไงตัวนี้พลาสติกก็บังอยู่แล้วนะ ตอนนี้ความลึกยังไม่ได้เลยเอาเพิ่มความลึก5 มิล ก็กลับเพิ่มมาเลย ฟังเพิ่มขึ้นมา5 มิลนะครับ ครับลองภาพดูครับทีนี้เราลงไปได้พอดีแล้ว เสร็จแล้วก็ฝาครอบเสร็จแล้ววะอันนี้ ครับแบบเห็นไหมครับเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็สว่านเจาะรูนำ พวกวงกบพวกอันนี้นะครับเวลาเจาะต้องเจาะรูนำนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นไม้มันจะแตกไม้มันแข็งนะครับ สว่านเจาะนำนิดนึงนะครับ เอาน็อตมาตัวสองตัว เจาะรูนำนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เจาะนำเนี่ยโอกาสที่มันจะแตกมันสูงไม้มันแตก หรือไม่ก็น็อตขาดนะครับ แล้วก็น็อตที่แถมมากับกล่องนะครับส่วนใหญ่แล้ว นะครับเป็นวัสดุที่ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้า ตะวันแบตมันไหน ครับลองดูนะครับแม่เหล็กไม่ดูดนะครับ เพราะมันไม่ใช่เหล็กนะครับมันเป็นตะกั่วนะครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่ครับอันนี้คือน็อตที่แถมมากับกล่องนะครับผมไม่ใช้เลยนะครับทิ้งหมดทุกตัวนะครับ แถมมากับบานพับแถมมากับอะไรเนี่ยครับผมทิ้งหมด เพราะว่ามันเหมือนวางยาช่างนะครับ น็อตขาดคารูมั่งหัวรูดมั่งนะครับผมไม่ใช้เลยนะครับ ผมใช้น็อตที่ผมซื้อมาใหม่ต่างหากนะครับใหญ่ๆมันจะสะใจครับ นะครับน็อตแท้ ไม่เหล็กหูด้านไม่มีหลุดนะครับ ครับเสร็จเลย แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยลอกเพราะว่านี่จะต้องเก็บสีใหม่นิดนึง ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นกันครับเดี๋ยวถอดเข้ามา ฝั่งนี้ก็เช่นกัน คลิกเข้ามา เราก็เจาะนำนิดนึงครับ ครับเดี๋ยวเราปิดดู ลองปิดประตู ครับเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ครับเราไปดูด้านนอกกัน ครับ ครับเรียบร้อย มีใครอยู่ไหมโอเคครับเรียบร้อยครับทีนี้ สรุปนะครับอย่างที่บอกนะครับ ผมเอามาสาธิตนะครับสำหรับ ช่างที่ยังไม่เป็นหรือว่า เจ้าของบ้านที่อยากจะทำเอง DIY หรือคนที่หาช่างเปลี่ยนลูกบิดไม่ได้นะครับส่วนช่างที่เป็นแล้วก็อย่าว่ากันนะครับแต่ละครูแต่ละวิชาไม่เหมือนกันผมอาจจะทำไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป้าหมายเราผลงานเราออกมา ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับที่นี่เราก็มาแต่งสีวงกบนิดหน่อยเก็บนิดหน่อยก็พอนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ